Update stock ฝนมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเร็วๆเลยนะ อันนี้เป็นbt-50 Pro Thunder นะครับ เกียร์ธรรมดานะ เดิมๆหมดเลยนะครับ อันนี้เป็น เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับ สวยๆสวยๆนะครับรถเข้าใหม่รถเข้าใหม่นะครับเหลือ2คันแล้วนะหมดแล้วนะหมดเลยนะ bt-50 เนี่ยนะครับขายดิบขายดีนะครับ ไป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 ฝนตกฝนตก นาวาร่าสีเทาออโต้คาลิเบอร์นะครับปี16นะออโต้นะ วิ่ง 60,000นะครับ ล้อยาง 40,000 แล้วเนี่ย ล้อยาง 40,000 แล้ว ใส่มาเรียบร้อยหล่อๆนะครับ เห็นไหมสวยไหมออโต้นะคันนี้สีเทานะออโต้นะเทาดำ นะครับ ไททันแคป เกียร์ธรรมดานะครับ วิ่ง 50,000 เองคันนี้ขายอยู่ 420,000 ถูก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  นะครับถูกถูก นาวาร่าขับซี นะครับ599นะครับสวยๆวิ่ง 60,000นะครับ เหลือคันเดียวแล้ว นาวาร่า รถเข้ามา รถเพิ่งเข้ามาเหลือคันเดียวแล้วนะครับออกไปหมดแล้วสีส้มสีอะไรออกไปหมดเกลี้ยงเลยหน้าใหม่เหลือคันเดียวนะหายากมากศูนย์ไม่มีแล้วด้วย นะครับ สวยๆเห็นไหม เหลือคันเดียวแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะ นาวาร่า คันนี้899นะ899ปี20วิ่ง 5,000 โล นาวาร่า Black Edition สีดำนะครับ599เหลือคันเดียวแล้วหมดแล้วหมดเลย ไม่มีเข้ามาแล้ว Q3 มีคันเดียว ในเว็บเลยเนี่ยรู้สึกนะรู้สึกว่าจะมีคันเดียวในเว็บเลยนะ ล้าน 19นะรู้สึกเดิมๆหมดเลยนะดีเซลนะเครื่องดีเซล นะครับ หมดแล้วหมดเลยครับหมดแล้วหารถไม่ได้แล้วแพงรถแพงมากช่วงนี้ นะครับเบนซ์อันนี้ขับเอง ไม่ <laughs> มีรถใช้ รถตัวเองก็หมด รถเต็นท์ก็ ล่อยหลอ นะครับ เทียน่าสีขาวปี12ออโต้นะครับ200 XL นะครับวิ่ง 80,000 เองวิ่ง 70,000 นะครับขายอยู่359ถูกถูก BM หมดแล้วนะครับ BM คันสุดท้ายซีรีส์3 320D ดีเซล17นะ ขายอยู่ 1.4 ล้านเท่านั้นนะครับถูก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  นะครับ อันนี้ก็รถเฮียนะ ขายอยู่ 500,000 570,000 โปรตอน สีแดงคันสุดท้ายแล้ว หมดแล้วหมดเลยนะสีแดงคันสุดท้ายแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดละ ไม่มีละ นะครับ ไททันอ้าวคันนี้ออกพรุ่งนี้ <laughs> ออกพรุ่งนี้คันนี้ Highlander คันนี้ก็ออกพรุ่งนี้ <laughs> จะถ่ายทำไมเนี่ย Fortuner ว่างอยู่ว่างอยู่รีบมาจองซะนะครับ 1,050,000โคตรถูกอ่ะโหร้านเต็นท์อื่น1,800,000นะ1,080,000 ซูบารุ ขับ4 XV ขับ4นะครับ 2.0 2.0i ขับ4เบาะหนัง นะครับขับ4สวยๆสีดำด้วย588 Caliber นะครับคันนี้588สีขาว นะจ๊ะ สีขาว Caliber ปี18 4ประตูออโต้นะครับขาย588โคตรถูกอ่ะ นะครับ BM X3 นะครับขายตอนนี้อยู่โปรโมชั่นอยู่999นะครับ มาดูกันได้ดีเซลออโต้นะครับ ตัวท็อปสุด M Sport เบาะแดงนะ ขาย999เท่านั้นโคตรถูกโคตรถูก นะจ๊ะ เบนซ์ E Coupe นะครับ250อยู่ที่นี่กาญจนาภิเษกมาดูได้มาอยู่ที่เต็นท์ผมเลยมาดูได้มาดูได้ นะครับ เป็นตัวเบาะแดง นะครับ AMG ท็อปสุดหลังคาแก้ว นะครับสวยๆสวยๆนะขาย1,250,000คันที่แล้วจอด2วันไปเลย <laughs> คันนี้เพิ่งล้างเสร็จมาดูกันมาดูกัน นะครับ คันนี้ก็หมดแล้วนะไม่มีอีกแล้วนะ อีกคันหนึ่งมีเป็นหลังคาธรรมดา1,190,000นะครับ นาวาร่าดูล้อซะก่อนนาวาร่าเกียร์ธรรมดา นะครับ466นะครับถูกถูกถูก ปี19นะจ๊ะ นะครับปี19สวยกิฟเกียร์ธรรมดานะ4ประตูเกียร์ธรรมดา ยางแม็กนี่ก็40,000ละเพิ่งไปใส่มาให้เนี่ย นะครับ19ปลายปีด้วยมั้งเนี่ยจะ20อยู่แล้ว เอ๊ะ9กไก่มัน20ป่ะ <laughs> เออนะ9กไก่นี่น่าจะปี20นะ ไม่ใช่1ไม่ใช่19นะ ปีนี้เลยรถปีนี้เลยนะ ขาย466ถูก ทะเบียนต่อเรียบร้อยพร้อมไปพร้อม ออกจากเต็นท์เลยนะครับสวยสวยเห็นไหม สวยเลยล้อสวย C 300คันนี้อ่ะที่ทำด้วยสายไหมนะครับ C 300ราคา129จอดอยู่ที่กาญจนาภิเษกเลยนะมาดูกันได้ อ้าว update stock แกนเวียยังอยู่แกนเวียยังอยู่ นะครับ เบนซ์ นะครับ199ขายถูกๆนะจ๊ะ199อันติส CNG สวยๆ15จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ นะจ๊ะ 340,000อันนี้ ผมไม่ขับแล้วไม่มีรถขับแล้ว ขายเกลี้ยงเลย นะครับ ซิตี้นะครับถูก ซิตี้ถูก1อันนี้14ผมขายอยู่ 300,000 กว่าบาท นะครับ เบนซ์ อินโนวา เปลี่ยนล้อเดิมให้แล้ว นะครับสำหรับคนชอบนิ่มๆนะครับ 350,000 เท่านั้น เปลี่ยนล้อเดิมนะครับเรียบร้อย Vios 07 ออโต้ ขาย168ไม่ออก นะรถก็สวยดูดิ รถสวยนะแม็กสวย แม็ก17เลยเนี่ยดูดิ นะครับ อ้าวว่าไงเนี่ยคราวนี่ใครอยากเห็นเครื่องคราวนะ เดี๋ยวถ่ายเก็บไว้ให้ดูกันเลยนะ ใครอยากเห็นเครื่องคราวนี่ 1J 1J นะครับชาร์จแบตให้อยู่นะ เครื่อง 1J 1J เครื่องคราวนะครับ รถขับได้ปกติ นี่เป็นไงข้างในสวย นะครับ ครับก็เครื่อง 1J ปกตินั่นแหละนะจ๊ะ Ford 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 Everest 330,000ไม่ออกทุกที นะ จัดไฟแนนซ์ได้นะ จัดไฟแนนซ์ได้ มิวเซเว่น สีสวยเงาวิงเงาวิงเงาวิง นะครับ สีสวย อ้าวเบนซ์ใครแล้วเนี่ย เบนซ์ใครอ่ะ รถเข้าใหม่ป่ะเนี่ย <laughs> นะ เบนซ์เรามีทุกสีนะเบนซ์รุ่นนี้เรามีทุกสีดำ ขาว บลอนด์มีหมดเลยนะมาดูกันได้อันนี้เป็น AMG นะแม็ก AMG นะ แต่ง AMG เอา คันนี้เป็น Vios เหมือนกัน12 Minor Change หน้าใหม่ นะครับ อันนี้ขายอยู่24นะออโต้ แจ๊สเพิ่งมานะครับ ขายอยู่300,000 กว่าบาท มาสอันนี้200,000 กว่าบาทนะ วีโก้นะครับ ไอ้คันนี้แจ่มมาเนี่ย ทะเบียนสวยด้วย4434ซื้อไปขับเองดีไหมช่วงนี้ไม่มีรถขับเลยแจ๊ส ราคาขึ้นมากเลยช่วงนี้ <laughs> เมื่อก่อนผมขายไป138,000นะ ตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้140,000กว่า เฮ้ยคันนี้ก็น่าขับเนี่ย เอาคันนี้คูเป้ว่ะ200,000กว่าว่ะ อันนี้ก็ประมาณ300,000ไฟเหลี่ยมด้วย300,000กว่านะ เจตตี้ยอดนิยม นะครับเจตตี้นิยมไม่มาอีกแล้วคันนี้ตาถั่วนี่ขายดีมากเลยนะ มาเร็วไปเร็วนะขายไม่ค่อยทัน คนอื่นนะ เฮ้ยเบนซ์เยอะอะช่วงนี้ อันนี้เป็นไอเมนนี่เป็นตัว TGI นี่นะ นี่ยังอยู่เลย ยังไงเนี่ย อันนี้ขายอยู่ปี11นะ335 335,000 บาท อันนี้ยังอยู่599นะครับ599ตัวดีเซน หน้ายักษ์ สวยกิฟ นะครับ Accord เขาขายเท่าไหร่เดี๋ยวดูกันดิ459เบนซ์คันนี้199ถูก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  นะครับ เอ้ย119ดิ นะครับไปเดิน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  อ้าว Accord เข้าใหม่ นะครับ Accord เข้าใหม่ คันนี้สภาพดีนะน่าจะมีเลข9นะคันนี้90,000กว่า นะครับ X3 นะครับ X3 คันนี้เท่าไหร่นะ575ป่ะ นะครับดีเซลนะดีเซลนะโอ้โห นะครับคันที่แล้ว ขาวดำไปหมดเรียบร้อย สีเทานี่ ปี11นะใหม่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งขาย575ไม่แพง นะครับ ซีรีส์5ก็มีรถเข้าใหม่ รถเข้าใหม่รถเข้าใหม่ ให้ดูภายในกันนิดนึง นะครับ ภายในสวยนะครับ ปี12นะเนี่ย สวยเลยเห็นไหม F10 ปี12เป็น 523i เป็นซิมนะครับ เป็นซิม นะครับขายอยู่89ขายถูกๆ89นะครับ สวยเลยเห็นไหม คันที่แล้วรู้สึกจะขายไป ล้านหน่อยๆดีเซล สีดำล้านหน่อยๆดำขาว นะครับ อันนี้ขายถูกๆ89 คัมรี่โอ้ วันนี้สมองช้ามากเลย แคมรี่ นี่ ลงไว้เท่าไหร่นะลืม <laughs> ดูคลิปที่แล้วแล้วกันนะ <laughs> เอาซีวิกยังอยู่ นะซีวิกยังอยู่ ว่าไง นะครับ ซีวิกยังอยู่ซีวิก เบนซ์ อันนี้ถ่ายดูเฉยๆยังไม่ขาย <laughs> ถ่ายดูเฉยๆนะครับ นี่อันนี้ทำมาสวยแล้ววิทเหลือคันเดียวแล้วนะครับวิทเหลือคันเดียวแล้ว ขายดีเทน้ำเทท่าคันนี้อยู่229นะครับ229,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ 190,000นะครับ รถออกไปเยอะมากเลยนะ แล้วก็คันนี้ ก็ 59,000 เท่าเดิมนะจ๊ะ 59,000 เท่าเดิม